โอ้กลัวลิงไหมลูก
ไม่ไม่
โอ้โอไม่กลัวลิง
เอาไม่เคยดิน
โอ้ จะไป
เจ๊จ๋า มา
ขอมือหน่อยยาย
มา มา
นั่งดู รถลิงกัดนะ สีน้ำเงิน รถแมคโครสีน้ำเงิน
แล้วเดี๋ยวรถแมคโคร
นั่นไง รถยก
รถยก
น้ำ
น้ำ
น้ำเย
ใช่ค่ะน้ำทะเล โอ้เกาะตรงนี้โอ้เกาะตรงนี้
น้ำ
ระวังนะ ลิงลิงลูกลิง
แคนาดิงมา ฮัลโหล ฮัลโหลนี่
อุ้ยนั่นงงเลย
พบเลย พบเลย
เย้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  เย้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 
อุ้ยเต็มที่เลยเต็มที่เลย เห็นพระอาทิตย์ไหม พระอาทิตย์อยู่ไหน
นี่
โอ้โห ร้อนไหม ร้อนมากไหม ร้อนร้อนจนต้องหยีตา ร้อนมากเลยเหรอ ร้อนมากบอกป๊าป๊าซิร้อนมากไหม
ขอขอวิ่ง
วิ่งมาแล้วเนี่ยระวังนะ
ระวังเนี่ย
ระวังนะ มาแล้วระวังนะ
มองได้ไหม โอ้หมุนดี
เอ๊ะ
บนที่ เอานั่นเอานั่น
ดูเนี่ยดูพระอาทิตย์อุ้ยพระอาทิตย์ไม่หะพระอาทิตย์ไม่มีแล้วพระอาทิตย์ตกแล้วโอ ไอ้ขา อ่าได้สิ เจเจเห็นพระอาทิตย์ไหม เจเจเห็นพระอาทิตย์ไหม ลูก ไม่มีเหรอ ไม่มีแล้วเหรอ ไหนไหนบอก bye bye สิ bye bye ทำไง bye bye เออพระอาทิตย์ bye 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 พระอาทิตย์ บายบาย กดไลค์หน่อยอ่ะกดไลค์ กดไลค์ เย้
เจ้าสาวขึ้นรถ
นี่
นี่เมา
โอ้ไม่กลัวโอ้ไม่กลัว
โอไม่กลัว โอไม่
ไม่กลัว ไม่กลัว
มามาป้าเป้าอยู่
เจ๊จ๋า
มาป้าเป้าอยู่
เออกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะมันนะ
ขอมือหน่อยยายจ๋า
จ้าจ้าลูก
ขอมือหน่อย
ดิงดิง
ขอมือหน่อยยายจ๋า
อากูอากู
ขอมือหน่อยยายจ๋าด้วยนะ
ยายจ๋า
อ่ะเดี๋ยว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 โอโอหมามาหมามาถอดเข็ม
ไม่เป็นไร มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวหมามาพาอุ้ยมันติดเข็มขัดหนูออกไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงคอยแป๊บนึง
ห่วยหลับตาโอโอหลับตาโอโอหลับตาเดี๋ยวหมามาพาไป
ดิงฮัลโหลดิง
เอามา เดี๋ยวมาม่ามาม่าพาไปอยู่กับคุณยายอุ้ยมาม่ารู้แล้วมาม่ารู้แล้ว
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวโอ้ไม่กลัว
มานี่มานี่เหยียบเละเละเบิร์ด
ฮัลโหลดิงฮัลโหล
มาเด้อคนเด้อ
อุ้ยป๊าป๊าล็อก
ล็อกล็อก
ล็อกแล้วใช่ไหม
ล็อกแล้วฮัลโหลดิง
ลิงเข้ามาไม่ได้ นี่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 
จ๊ะเอ๋
อุ้ยเจ๊มันอยู่ตรงนี้แล้วใกล้เกิน ตาเอ๋ นี่เรนเรนดูนี่ตาเอ๋
เข้ามาไม่ได้
จ้าจ้าลูกจ้าจ้ากอดไหมกอดไหมกอดไหม ตกใจกอดไหม
กลัวเหรอ
อุ้ยเกี่ยวเลย ตัวลิงเหรอ
อุ้ยนั่นนั่งจ้องเลย ผมไม่ให้เขากินเหรอ
จะกินใช่ไหม เขาเคี้ยวอยู่
เขามาขอไงเขาเห็นเราเอาให้ฝั่งนี้ไง
นี่กลัวไหม
จ้าจ้าจ้า
กินถั่วอยู่